จริงๆไปสิงคโปร์ครับแต่ว่าจังหวะนรกอ่ะคือไปติดตมนานเกินไปเลยต้องวนอยู่สองรอบจะขอเปลี่ยนเส้นทางจะขอไปลงที่ดูไบ
จังหวะในการเดินทางมันผิดปกติ ดูจากรูปการเหมือนกับว่าบินไปหลบภัยจาก <laughs> คำสั่งบังคับคดี คุณอนุทินเนี่ยเขาเล่นการเมืองอย่างรอบคอบ แล้วก็มีความรัดกุมในการแสดงท่าทีทำให้เขาวันนี้ได้รับการเลือกว่าเป็นคนซึ่งได้รับความไว้วางใจ ถ้าส้มไม่เก่งพอในการควบคุมเขาพรรคภูมิใจไทยก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ ผมพูดถึงอายุนิดหนึ่งคุณอนุทินเนี่ยจริงอายุยังไม่มากนะอายุแค่ห้าสิบแปดปีเองจริงแล้วเขาเล่นการเมืองอย่างรอบคอบก็คือว่าหลังจากที่โดนตัดสิทธิ์ในฐานะกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยหลังรัฐประหารปีสี่เก้าเนี่ยเขาเปลี่ยนแผนการเมืองใหม่หมดเลยแล้วก็มีความรัดกุมในการแสดงท่าทีในประเด็นจุดยืนเรื่องต่างๆคุณอนุทินเนี่ยผมคิดว่าเขาเรียนรู้แล้วเขา adapt evolve พัฒนาการจากสิ่งที่เขาได้เห็นคุณอนุทินสร้างเครือข่ายได้ดีกับ
อืม ได้ดีอืม
สื่อมวลชนด้วยสิ่งอื่นๆด้วยเขาค่อยๆสร้างความที่เครือข่ายเขาไปได้ทุกระดับเนี่ยทำให้เขาวันนี้ได้รับการเลือกว่าเป็นคนซึ่งได้รับความไว้วางใจถ้าส้มไม่เก่งพอในการควบคุมเขานะฮะพรรคภูมิใจไทยก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วสสเพื่อไทยที่เขาไม่รู้จะไปที่ไหนเนี่ยก็คงจะมีที่ต้องไปภูมิใจไทย
เพื่อไทยจะทำอะไรก่อนในฐานะที่เป็นฝ่ายค้าน
ผลงานเนี่ยก็คงจะไม่เพียงพอที่จะเป็นประเด็นในการอภิปรายเพราะฉันยังไม่ทำอะไรเลย
อืม
นะครับ แต่อาจจะอภิปรายในแง่ของคุณสมบัติของตัวบุคคล
ภาพพจน์ของคุณอนุทินเนี่ยถ้าเขาได้มีโอกาสเชิญคนนอกมาซึ่งซึ่งสำหรับผมเนี่ยส้มเนี่ยสปอร์ตมาก
แต่ผมมองอีกมุมนึงนะ <laughs> ผมว่านี่การตัดสินใจที่ผิดพลาดของพรรคประชาชน เพราะว่าการที่เขาตัดสินใจในการโหวตโดยไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าจะใช้การควบคุมรัฐบาลเพียงแค่เรื่องของเสียงในสภาบวกกับ เอ็ม โอ เอ เนี่ยเอาเข้าจริงแล้วไม่ได้ทำอะไรได้มาก สิ่งที่เขาควรต้องทำคือตัดสินใจร่วมรัฐบาลและมีเก้าอี้ในคณะรัฐมนตรี เพราะนี่จะทำให้เกิดเรื่องการควบคุมผ่านกระบวนการในการทำงานของรัฐบาลด้วย เพราะว่ามีตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีนั่นคือการเข้าไปตรวจสอบถ่วงดุล
อืม
และประการที่สองก็คือว่าควรจะต้องขอนั่งในกระทรวงที่พี่น้องประชาชนนั้นกำลังจับตาในหลาย
อืม
ๆ กรณี เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องคดีความต่าง ๆ เนี่ยมันก็จะได้หายคลางแคลงใจ นี่ต่างหากคือสิ่งที่จะทำให้การตรวจสอบเนี่ยมีประสิทธิภาพ หลังจากนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านจะเกิดอะไรขึ้นช่วงแรกเนี่ยหนึ่งเดือนยังไม่มีอะไรหรอกครับ
อืม
แต่หลังจากหนึ่งเดือน ในเรื่องการเมืองเนี่ยแน่นอนว่าเป้าหมายที่เพื่อไทยจะต้องโจมตีก็ยังคงเป็นพรรคประชาชนเหมือนเดิม และบวกกับภูมิใจไทย ในเรื่องของทางกฎหมาย นอกจากจะเป็นเรื่องของการไปยื่นตรวจสอบนายกรัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการยื่นเรื่อง เอ็ม โอ เอ ด้วยนะ เพราะเมื่อเช้าเนี่ยมีการพูดในสภานะครับว่า เอ็ม โอ เอ เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ขัดกับกฎหมาย เพราะหนึ่งก็คือว่าทำให้กระบวนการการเมืองนั้นบิดเบี้ยว และมีการยกว่าขัดมาตรา สี่สิบเก้า คือล้มล้างการปกครองเลยนะในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นการโหวตโดยโหวตแล้วถอยออกมาเป็นฝ่ายค้าน อันที่สองคือว่าทำให้เกิดกระบวนการที่กระทบต่อเอกสิทธิ์ของสส
อืม
ในการที่จะลงมติฟรีโหวตในเรื่องนายกรัฐมนตรีเพราะมีการไปตกลงกันล่วงหน้า นะครับอันที่สามก็คือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงในการลงมติทั้งทางตรงหรือทางอ้อมหรือไม่
ปัญหาแรกที่คนไทยอยากให้ทางฝั่งรัฐบาลใหม่ที่จะขึ้นมาเนี่ยจัดการเรื่องของกัมพูชาก่อนเนี่ยมองไงฮะ
รัฐบาลใหม่ควรจะต้องคิดนะครับว่าอะไรที่สามารถที่จะทำแล้วก่อให้เกิดการแก้ไขปัญหากับกัมพูชาอย่างยั่งยืนได้นะครับหรืออย่างในที่สุดเนี่ยไม่ให้เกิดการปะทะกันชายแดนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่เนี่ยจะยกเลิกดีไหม
โจทย์ใหญ่เราต้องปักธงก่อนว่าทำไงให้ save ชีวิตพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทำไงให้ save ชีวิตพี่น้องทหารตำรวจนะเพราะนั้นพอเป็นแบบนี้เรื่องของการปะทะกันหรือสงครามนี้ต้องไว้ท้ายที่สุดจนถึงหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะนั้นมาตรการทางการเมืองของประเทศกฎหมายของประเทศเศรษฐกิจของประเทศเข้ากดดันหรือมาตรการในเวทีประชาคมโลกอันนี้ต้องเอามาใช้ก่อน
อืม
ถ้ารัฐบาลของภูมิใจไทยของคุณอนุทินเนี่ยจับอารมณ์ของคนได้ แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้จับเพียงไม่กี่เรื่องนะนะครับผมว่าได้ใจประชาชน
อืม คะแนนมาแน่
สร้างผลงานได้
คุณทักษิณกลับไหม
คนส่วนใหญ่คิดว่าคุณทักษิณหนี
อุ้ยตาย
เพราะว่าจังหวะในการเดินทางมันผิดปกติเพราะว่ามันใกล้ที่ศาลอาจจะออกคำสั่งบังคับคดีในวันอังคารที่เก้ากันยายนแต่ว่าบังเอิญคุณทักษิณเนี่ยได้ชี้แจงว่าจะเดินทางกลับมาเพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยคุณทักษิณต้องกลับ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่กลับก็คือแปลว่าโกหกมีกระแสข่าวในช่วงแรกที่มีเจ้าหน้าที่บางรายทราบว่าอาจจะไปแค่หัวหินอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเป็นสิงคโปร์เสร็จแล้วจบที่ดูไบเนี่ยคนก็ตั้งคำถามเพราะว่าคุณทักษิณมีบ้านอยู่ที่ดูไบ
จริงๆอยากไปสิงคโปร์ครับ แต่ว่าจังหวะนรกอ่ะ
อืม
คือไปติดตมนานเกินไประยะเวลาบินจากกรุงเทพไปสิงคโปร์เนี่ยประมาณสองชั่วโมงเรารู้อยู่
ครับ
เพราะนั้นโอกาสบินไปถึงเนี่ยมันคาบเกี่ยวที่จะใกล้ๆกับยี่สิบสองนาฬิกา
อืม
ตอนนี้สนามบินที่เขาจะไปเนี่ยเซเลต้าเนี่ยมันเป็นสนามบินเครื่องเอกชน
อืม
ยี่สิบสองนาฬิกาเนี่ยเครื่องห้ามบินขึ้นลงเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะลงไปจะไปไม่ทันเลยต้องวนอยู่สองรอบประสานกับทางดูไบว่าจะขอเปลี่ยนเส้นทางจะขอไปลงที่ดูไบแต่ความจริงแล้วนะถ้าตั้งใจจะไปหาหมอที่สิงคโปร์กลับมากรุงเทพไม่ดีกว่าเลยถ้าเป็นคนปกติดีเนี่ยโอ้ทำไมต้องมาเสี่ยงไปอีกตั้งสี่ชั่วโมงกว่า
แกบอกแกมีหมอปอดหมอกระดูกอยู่ที่ดูไบ
เขาไม่ได้นัดหมายก่อนอะแล้วไปถึงจะเจอบอกไม่รู้หมอจะว่างไม่ว่างไม่รู้
อืม
หลายคนบอกว่าคุณทักษิณจะกลับมาจริงไหมอย่างที่ได้ออกมาใน X อันนี้ปัจจัยที่จะทำให้คุณทักษิณกลับมาหรือไม่เนี่ยมีอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือผลของการเลือกนายกและการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
สองก็คือเรื่องของคดีชั้นสิบสี่ในวันที่เก้าอาจจะต้องมีการประเมินก่อนว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะและนั่นคือการตัดสินใจสุดท้ายในวันที่แปดกันยายนนี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่น่ากังวลหรือว่าน่ากลัวสำหรับคุณทักษิณหรอกแต่สิ่งที่คุณทักษิณเนี่ยต้องออกไปตั้งหลักนี่คือผลทางการเมืองมากกว่า
อาจารย์กลับไหมอาจารย์ยุกลับไหม
ไม่กลับ
อุ้ยตาย
คือวันนี้เนี่ยท่านต้องบอกว่ากลับก่อนเพราะท่านพูดว่าไม่กลับวันนี้เนี่ยเสียหายหนักเลย กลายเป็นว่าขวัญกำลังใจที่อยู่ภายในสภาเนี่ยพินาศเลยนะแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยผมคิดว่าท่านจะมีเหตุผลในการกล่าวอ้างว่ากลับไม่ได้และพออ้างไม่กลับแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรต่อศาลมีสองอย่างครับหนึ่งคือศาลอาจจะบอกว่าไม่อ่านคำพิพากษาเนื่องจากจำเลยไม่อยู่หรือสองเนี่ยอาจจะมีคำร้องจากดูไบมาบอกว่าเนี่ยเนื่องจากมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ขอให้ศาลอ่านไปเลยคำพิพากษาทำได้ไหมได้ครับออกอีกทางหนึ่งศาลบอกว่าไม่อ่านแต่ออกหมายจับเลยเนื่องจากว่าคุณเจตนาในการที่จะหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาของศาล
ฮะ เรื่องของคนที่เดินทางไปด้วยมีนัยยะอะไรไหมฮะ
ผู้โดยสารทั้งหมดมีห้าคน
อือฮึ
คุณทักษิณเป็นหนึ่งในห้าอีกสี่คนเนี่ยเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเบอร์สองเนี่ยเป็นกาดส่วนเบอร์สามผู้หญิงเบอร์ห้าผู้หญิงสองคนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยเป็นแม่บ้านแล้วก็แม่ครัวส่วนเบอร์หนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าเป็นพนักงานของ
ฮะ ครับ
เอส ซี Assets อาจจะคล้ายๆเป็นเลขาส่วนตัวทีมที่ไปแบบนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าคงไม่ได้ไปแค่สองวันแล้วล่ะ
อืม
นะอาจจะไปยาวกว่านั้น
ดูจากรูปการเหมือนกับว่าบินไปเพื่ออยู่ไงไปหลบภัยจาก <laughs> คำสั่งบังคับคดี
เดี๋ยวเราดูนะครับว่าคุณทักษิณจะกลับหรือเปล่าด้วย
ครับบินไปแต่ไม่รู้บินกลับไหมนะ